สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 8 โมงกับ 19 นาทีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันจันทร์วันที่ 6 นาตาลีสิพาพี่น้องมาต้มไข่ป่น ไปกันเลยพี่น้องทุกคน สิต้มไข่ป่นได้มื้อนี้ได้ หม้อก็พดแล้วพุ้น โอ้ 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 มาพ้อกันคือเก่าทุกคน ต้มไข่ก็สุกแล้วเด้ สุกแล้ว นาตาลีก็สิมาจี่บักพริก ข้างที่ก็ได้ ข้างสีเหลือง กินกับผัก อ้าย ขวมเลย หนาวเนาะ เผ็ดแล้วบ่แซ่บแต่ป่นไข่ต้องเอาเผ็ด โอ้ย เมื่อวานนี้นาตาลีเข้าไปในเมือง <coughs> เสียงก็คืออยากดังปานใดเด้อ เพราะมันอยู่ไกลอยู่พุ้น เข้าไปในเมืองแล้วไปเห็นเขาเจ้าเอาห่านไปขาย โอ้ย ปะคืดที่ต้นห่าน ห่านใหญ่นะ ห่านตัวขาวๆ มันฮ้อง มันฮ้องอยู่ซี่แหละ คือที่ต้นมัน มันฮ้อง ว้าย ว้าย ลืมนะว่ามันบ่ฮ้อน เหล็กขีบถ่าน มันละฮ้อง ว้าย ว้าย อยู่ โอ้ย คือดีตูดมันเด้นางว่า มันอยู่ในยางนะ อยู่ในยาง อยู่ในอันนั้น บักพริกกับเปลืองได้กินตลอด ต้มตลอด ตำตลอด สุกแล้วมันนี่ เหล็กมันฮ้อน เหล็กขีบถ่าน เฮาก็สิต้มน้ำปลาแดกใส่ป่นไข่ พอแล้ว กินแซ่บกินนัว ปลาแดกกินทุกมื้อทุกมื้อ หอมเด้ ถือกินปลาแดกแล้วมีแฮง คนบ้านนอกบ้านนา ไปป่าไปดงนะจ้ำปลาแดกนี่ ได้ผักได้หญ้าแล้วก็แล้วได้ทุกคน ทีนี้ยามดอกกระเจียวออกนะ หมกปลาแดกไปแล้วก็จ้ำแจ่ว ดอกกระเจียวคุยนะ โอ้ย แซ่บ ไปนำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เพิ่นพากิน ปอกไข่ ทาอันน้ำปลาแดกก่อน สามหน่วย โอ้ย เขาเจ้าว่าคันอันก่อนสิต้มนั่น ให้อธิษฐานว่าให้ความฮักสมหวังหรือบ่สมหวัง อธิษฐานแล้วก็ต้มสุกแล้วมาปอก ปอกให้มันงามแล้วก็จะได้ว่าสมหวังเพิ่นว่า อันนี้เฮาบ่ได้อธิษฐานดอก ก็งามได้นี่ละ อันนี้ได้ถ้อยอยู่ จักว่าสิสมหวังอันนี้ก็บ่จัก ฮะ โอ๊ย ไม่ได้ดอก วืกแล้ว วืกแล้ว ยังเข้าใจผิดกันอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ คันได้หัวแล้วบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังได้ล่างนะทุกคน บ่ได้เอา <laughs> เทื่อหน้าพุ้นแหละ จะมาขายเห็ด สองผัวเมียมาขายเห็ด ผัวใหม่เมียใหม่ สะออนเขาเด้เนาะ หาอยู่หาเงิน อันนี้ โอ้ย อันนี้ก็วืกทุกคน วืกใหญ่ คันว่าวืกก็บ่สมหวังอีกได้ มันวืก มันวืก มันสิลงบ่ลง มันสิคาว ผัวใหม่เมียใหม่พากันหาเงินมาขายเห็ด ซื้อเห็ดนางฟ้าบ่ คือเว้าม่วนเนาะ เว้าม่วนๆ คนยิ้มคนหัวนะมันอันได้บุญเด้อทุกคน ถ้ายิ้มแต่หัวนะได้บุญนะ มีบุญมีกุศล ตำหมากพริกมันนี่นะ ได้บุญทางใจ ได้บุญ ได้บุญสุดๆ นั่นแหละ ยิ้ม เฮายิ้มเฮาหัว เฮาบ่หน้าบูดหน้าบึ้ง ได้บุญ สองหน่วย เอ้า คือผู้ลางคนเฮาถาม นาตาลีถามมัน เฮาไปถ่ายคลิปแถวตลาดเนาะ เขาก็บ่อยากเว้านำเฮาได้ เขาคนบางคนก็เว้ายากได้ให้เว้า เฮาถามว่าอันเท่าใดน้อ มันแซงบ่ อันมื้อนั้นนางถามมันแซง มันแซง อัน มันแซงบ่เอื้อย มันแซงเท่าใด เขาเจ้าก็ซื่อๆ แบบนั้น เขาเจ้าว่าบ่อยากกำไรหั้นนะ ก็บอกว่าเพิ่นบ่ว่าโตนั่นละ ป่นไปเลย แต่คันฮู้ได้น่ะยิ้มไปเลย ยิ้มได้ดี ซูชิเลยได้ <laughs> ยิ้มได้ดี ซูชิเลยได้ ป่นไข่ทุกคนนี่ คลิปหน้าสิมาตอบคำถามเด็ดๆ ให้ฟังเด้อ คลิปต่อจากคลิปไข่นี่แหละ ต่อจากคลิปนี่แหละ อันนี้เอาเป็นคลิปป่นไข่ซะก่อน ไป นึกว่ายังบ่ทันได้แล้ว นึกว่ายังบ่สุก ผิงไฟอยู่นี่บ่ เฮาก็ตำเข้ากันนี่ ถ้าเฮาอยากใส่น้ำเย็นน้ำเปล่ากันก็ได้อยู่ น้ำซื่อๆ มันหากสิเย็น มันสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะทุกคน มันก็สิบ่แซ่บนั่นล่ะ มันก็สิเย็นนั่นคนละแบบ อันเสื้อตัวนี้นั่น หากก็ได้มานุ่ง ซื้อมาแต่โดนนั่นล่ะ มันใหญ่นุ่งบ่ได้ ก็มาซบกับว่าบ่ได้คือว่ารวม แสดงว่านางลงอีกบ่ โอ้ย โป่งจะบ่ได้ ตำแฮงผัดกระเด็นโป่ง อ้าว ได้ละส่ำนี้แหละ น้ำปลาแดกเฮาบกทุกคน จะได้เติมน้ำเปล่า น้ำซื่อๆ อีกแล้วบัดนี้นะ น้ำเปล่ากับน้ำซื่อๆ ทำกัน เฮาคุยได้นั่นละ เอา มันสิกระเด็นใส่หน้าเจ้าของเลยเนาะ เหลืองไอ้ห้อยเป็นตาแซ่บ ไม่มีอายบ้านอายเมือง เฮาก็สิเด็ดต้นหอมเลย ย่านลืม เพราะว่าแต่เก่านะมีแต่ลืม มีแต่ลืมได้ หอมบัวนี่ก็บ่ได้ซื้อแต่คุณแม่ปลูกนะคะ ทำสิกิน กินมื้อเช้า กินมื้อแลง ตอนเพลตอนเที่ยงก็ยังคือเก่า บ่ได้เบิด งามงาม มาเด้อ สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อน เอฟซีนาตาลี ทั้งใต้ทั้งเหนือ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งใดก็ซ่าง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ เด็ดหอมป้อมลงอันนี้แหละ มากินป่นไข่นำนางเด้อ มาลองเบิ่งแซ่บหรือบ่แซ่บ คันว่ามาเยี่ยมมายามก็สิบ่พากินดอกป่นไก่ป่นไข่ก็สิพากินแม่มัน กินอันกระโตมันนั่นแหละต้มซื้อมาต้มสู่กิน น้ำปลา นั่งอยู่บ้านเมืองอันบ้านด่านเด้อเมืองไชภูทองสะหวันนะเขต อยู่แถวๆอัน แถวแม่น้ำพอง แป้งนัวทุกคน ถ้าบ่ใส่หลายอย่างเพราะว่าไข่มันก็จะอันแล้วคันมันก็จะอันนั้นนัวๆอยู่แล้วเนาะมันอยากหวานอยู่แล้ว ปกติก็ใส่พริกป่นมันจะเข้ากันถ้าบ่มักพริกป่น ซีม นั่นดิแซ่บเลยเด้ บ่ได้ยากได เดี๋ยวนางสิตักให้เบิ่ง มันก็ยากบัดคำโต๊ะว่างกับอันว่างผ้ากระตูก็เป็นลังเบียร์ เราบ่มีโต๊ะว่าง สองบ่วงเด้สามจอง มันคือขาวแต่คือแนมบ่เห็นเนาะ เลียมือมักเลียมือแล้วแซ่บ เอามาใส่โขกนะ <laughs> ถามหาโขกอยู่นี่นี่ ว่าสิเอาบ่วงใส่ อันนี้หน้าตา ก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้ หน้าคนเป็นตาย้าน <laughs> เว้าหยอกกัน แซ่บเด้อ เนี่ย บ่เค็มบ่นัวบ่ส้มบ่จางพอดีพอดี มักแตงก็มีบ่เอาดอกมัน แตงเราก็แช่น้ำไว้แต่ว่าอัน บูดมันบ่จัก น้ำหมักกินผัก มารับประทานกันเลยทุกคน มาเด้อทุกคนแล้วแล้ว กินข้าวเช้านำนาตาลีป่นฮีป่นไข่เกือบสิว่าเกือบลืมว่าป่นกบ ใครบ่เคยกินก็มาลองเบิ่งเด้อมาเด้อ คาแข้วนะ เสียงเพิ่นเสียหญ้า ยุบเอา หอมป้อม ถ้าผัดใหญ่แท้ มันตอนเขารู้เขาเลยยุบยาก น้ำหลายจักหน่อยบ่ มันก็มีดอก ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ทุกๆ คน ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามนาตาลี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี พบแต่ความดี พ้อแต่ความดีเด้อ ปีใหม่มาแล้ว ปีใหม่มาแล้ว ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้นางเด้อ ตัวมีดอกมันแซ่บเลย ไม่อยากกินตัวมีดอก เวลาไปไวไปปะงาม โอ้ย ผักกาดสด เฮ็ดคำใหญ่ๆ จั่งแซ่บเนาะ ผักกาดสดกะแซ่บ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ